ได้ผ่านไปเบไปเลยองเอ้ยยังแต่เฮาผู้เดียวเฮาชินอนอยู่ทับผู้เดียวนอนในเถียงหน่อยนี่นายผ่านเฮากำลังออกละเราจะซุ่มไฟไว้กองใหญ่ๆให้มันลุกปึ๊บเออฟื้นใส่อีกเฮาอยู่ผู้เดียวเฮาต้องซุ่มไฟไว้เดือนมันเดือเกือบจะแจ้งปานไดน Thầy bà bộ mượt bằng em nhìn thông phá chú phí nọng ơi Ôi phí nọng ơi, thơm thơm, phôn ngàn đầy xong Băng nội tụi nương Băng cơ lên, đừng đọc phí nọng ơi Cầm nộp Đầy xong Thầy bà nhắc gì, phê hạ lõi, đầy phàn phần รอารุนต่อไปว่าสิมารึบปรเบรุล้มีง่ตอนนี้ก็แจ่งพดอดีในผ่านเขายังพุทนันได้มาอยู่ในผ่านเขาไปเต่คืนนี่ไปพุทธสี่คนยังพะทันมาอยู่รอบหนึ่ง่นกลับมาได้ตแต่บางบางหน่อยตัวหนึ่งกำนกตัวหนึ่งพี่น้อย ไปอีกรอบสองจุดแต่งยังว่าทันมาอยู่ไปนั่งพกต้นหมากปางพี่น้องเอยไปสองจุดจุดนั้นสองคนไปจุดตรงนี้แน่เขาก็บกได้หนึ่งมันนี่พี่น้องเอ้สิได้นนกินเข้าเย็นกิ้นเข้าเย็นแล้วเข่าเย็นก็นยังแนวดีอยู่เอากะสิมาเผาบบางกำนกหน่อยฐานในพานขันในพานมานกะ ทีได้แนวกินมาเติมคันบอมานก็บิกินตัวไีนแหละน้อยเมื่อคืนนี่ก็ได้กินก้อยกระป๋อมบมได้ยังเลยในผ่านตอนตอนแรงๆว่งน,นันมีเต่ล์อลุนหลบเชฉาอพอาสิเผาบางเห็ดกินถ่าน นอนผู้เดียวคืนีนพี่น้องเลยโอ้ยเย็นช่วยช่วยขดหยาดอยู่พี่น้องเลยเตอดเอาเพราะว่าเขตนีโบม่นเขตเท่าเท่าก็เทาก็เคยมากเป็นขังที่ชอง พ่อเขาเอามาแค่นินเอ็ดเ,เบื่อมาจากนี้เนาะ อ่งบางครับลกหน่อยพี่น้อยไม่ห็บบ้างไห้เบิดล่ะตัวใหญ่กำลังสิบป้ง ยินเสียงปืนในผ่านทางไหนยะินเสียงแล้วพี่น้องได้ยินเสียงแล้วมีรุนบางกับบางหน่อยพี่น้องครับบางก็กเล่นหน่อยดึนก็เล่นหน่อยนึง

แสบของปลาเนี่แสบพี่น้องไว้บ้างขมลำล้ำเลยเอาปีกขาในผ่านเอาบางเตือนในผ่านได้มาเตือนมันก็จะเห็ดกินอีกพี่น้องเยโอ้ผ่านพ้นมาเลยพี่น้องเป็นย,ย,ยนังไ<ะ>งมันบ่ปิดวังไรฮะปิดวังไรปิดวังไรขึ้นเสียงเติมเติมเนี่ยยิ่งเห็น,นเห็นยิ่งเห็นบบตายถือบบตายถือปัสสาวนัดเลยปลาโตพี่น้องเสียดายดีเนาะใช้ฉันผ่านหนาดิผ่านหนาไปพบไก่ โอ้พานายังไปพกไข่มาชงายพานพันบอยก่อนเด้อน้องเอ้ยผลงานเพลินก็ได้พานบอยกับพันนายมาก่อนพี่น้องเอ้ในนู้สองตัวโบยังฉีดน้ำอยู่เห็นนูตัวหนึ่งบางหน่อยอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยบางอี่คือเก่าพอได้มาตื่มกันโอ้ยังสิไปน้ำอีกบ่ปะพันเขาแล้วไปน้ำต่อยมั่นใจว่าเป็นได้กระทงตายโอ้ ถาก <initiatives> okay, okay. ็ยังไงโอเคโอเคกินข้าวอะไรไปนั่งสันยังถาพานอาบนก่อนพานอาพนยังเลาะพกไก่อยู่พัานต่อยกัยังบบทันมาอยู่โอ้สได้ยดีเนาะในพานมาอีไรเป็นไรในพานต่อยอ่งงล่ะอบทปมมาวจับปน ขึ้ือวะในผ่านใหม่เลยสามคนเลยพี่น้องเอ้ยอยังแต่ได้ผ่านผู้เดียวยังผ่านอาหาัวหน้าใหญ่ยังเราดักไก่อยู่อุ้ดีพิ่นได้หนูตัวหนึ่งกับบางแดงตัวหนึ่งบางหน่อยมาเห็ดกินตติมใส่กันดิโอหนูไหวใหญ่เลย แกขาแกขาไปเร่อยอยู <t <t ่เจอนขาาไปเลยเเต้บ um ุกไกเดอกตัวน้นมันขึ้นมัำเทียวถึแน่น้ำน้ำบาดแผงไปหยุดหรอฟันเขาเช่าแล้วไปนั่งไปเรื่อย โอ้สุดายนะน้อตัวใหญ่ใบ่เบิดตัวเบิดใหญเลยอ่าใหญ่ดีหลอนไปดูสิสุดายเด้พี่น้องเอ้ยเห็ดอ้อมเห็ดอ้มพี่น้องเอ้ยมันกินหมากปางทีมงานเขาเนี่เธอเป็นโบต์โบต์ตายพี่น้องเอ้ยเขาแล้วยังาินไปนั่งโต๊ะมากผมไปจับหางไหนท่านไหนหางมันลุยไปเลยจนท่านจับหางผมโอดตัวจนจับหางโบต์มันปวดไปเลย ท่านหางท่านจะหางเล่นหไปไปก็าพกบานี so ่ะครับแ้วนแล้วตเร่อไมใช่ต้นหนาถึงต้น้าปัดเขาแล้วจังไปน้หลุดน้ำกันเื่เวาอแล้วเขายอ้ากเล็กินมนเยอนายอะมอี่ Ôi, nằm coi dắt nè Một loại cái... bên đây Nằm lại Này, นั่ม lặng พูชเจ้าให้เจ้าพ่อจักดีเด่นมากคืออยู่ขี่มันทิมบ่ขี่นู่หว,วทิมเนอะยันเบื่อเนอะชุดนั้นเบื่อ,อ,อบางเด้ทิมบ่ขี่บาง บ,บ่บ่ทิมมนาะขี่บางน้ะขี่มันในเบื่อพี่น้องเอานูไหวหน่ยบ,บ,บ้บกกงบางเลปีากกมาครับีมดขี่เลยจะมันพักละ นน hm. ั้ปีนใช้คนละเหีบเนาะปีนใช้กันเด้ยะจัดเบื่อพี่น้องเอ้ยปีนใช้คนละเหีบ คุณได้่ดเคยกินเนี่ยเบื่อส่วนในก็ขี่นู่งไว้เนี่ยแต่ว่ามันโมเป็นยังยังมันเข้าล่ังเ่าสะอาดเนี่ยเบื่อกินแล้วจยปวดหัว ¿Cómo บางน่อยนี่เฮ็ดอีคลิปนึงไม่เลยม่แม่ผูเจาให้เ่น ยังนกไทยก็เจ้าพี่น้อยก็เจ้าข้ามาดงหมาป่ากด้กัน,าากน,กนโอ้ตะเป็นสวยเลยในผพานยังบุทันหมายอยู่พี่น้องเลยผานใหญ่ยังบุทันเห็นหมาอยู่เขาปีงนูถ้ถ้าในผพานจนสุกแห่มไม่ห้อยเลยอ้โอเค มือเลยเฮ้ยซิมบางคนหนูหนู้นไหวพี่น้องเอ้ยขาดไรขาดไรชัดป่านี่เจ็บดิพี่น้องเอ้ยเมนีเฮาเสียดเมนูปิ้งจำกแจ้วเลยพี่น้องเอ้ยก้อยเฮาก็กินมาหลายหลายครั้งแล้วก้อยเมนีเฮาปิ้งจำกแจ้วเลยโอเคพี่น้องเอ้ย โอ้มานนำเขาน่อเจ้าก็ได้โอ้คนหนาใหญ่เพิ่นพี่น้องเลยรอถาในผ่านเพิ่นมาก,ก่อนปิ้งโน้บอยถาคอยรถมเตอร์เผวน้ำไปชื่อโบจักว่ามีน้ำอยู่นี่ประหยัดน้ำกินอีกได้โอ้ไปเบิ่งนน้ำคนพี่น้องเลยไหนช่วยวางได้ทางล้มแปลนนะ่นนี่ โอ้เอาหลดมานั่งเผาน้ำนอนเผาน้ำห้องประจ้าคามีน้ำเอาหลอดกินกับประหยัดกินนี่เพิ่นมาหายเอาหนามเพิ่นก็มาดงมาปลามาหากินคือกันหนามเต็มเลยไก่เติมบ่อบอปนชุบเจาะผักจากนี่ไปไก่กระแพโอ้ตู้ไก่เติอมานอนจะขึ้นเลยสามสี่ขึ้นสามสี่ขึ้นเลยทีมงานเพิ่นก็ได้ได้กินยังแซดปลาได้อยู่บ่ได้อยู่เออพอได้แก่อยู่เนาะแก่พอได้แก่ทีมงานเพิ่นเพิ่นก็มานอนหาอยู่หากินไปนอนเลย คนมาเอาหนามไก่แต่ว่าเฮ้าในนอนเผาหนามเฮ้ากูจกว่ามีหนามอยู่นี่ไปไปเบิ่งพี่หน่องเลยว่าหนามมันน้องใหญ่จังเลยเอ๊ะไอ้แฟนเนาะอยู่วางได้แลรหนามอ่ะไก่เต่าป่ะเป็นข้าวคุดสางบ่ะคุดสางคุดสางพาพี่น้องไปเบิ่งกหนาไปเท่เนาะหนาไปตามทางนี้เลยเนาะเออตู้มาเนี่ยก็พอต้นไม้ใหญ่เองแหละต้นไม้ไหลก็หาเที่ยวหนิมิตติต้นนี้ใหญ่พี่น้องเลย ตันติกเลยไม่ต้นนี้ก็ได้หน้าต่างประมาณเมตรวัดหอบนี่สิได้อยู่สามเมตรสามเมตรป่าอยู่แล้วเอ้ยทักไม้เอียงนี่ปลาหมายังกระดมสมบูรณ์โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่คือกันไม้อันเดียวกันต้นนี้ก็ได้หม่ยังบระตันหอดจะเกลือด้นี่โอ้นี่ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบนสางกระเจ้าขวดขุดไว้กินสำหรับมาลงมาป่าพี่น้องเอ้ย กินแบบนี้แหละเพราะว่าน้ำช่วงในฤดูแล้งมันก็อึดอาศัยต้องขดขุดฉ่างอยู่ในห้องตามลำห้องพี่น้องเลยน้ำในปอดชานผิดเพราะว่าอยู่ในดงในป่ามันจะบมีสารเคมีพี่น้องเลยป้าณน,นี่น้ำก็ได้แต่ว่ามันจะามมีไปตองแนหน่อยหนึง่งมาดูมาป้านี่ก็กินน้ำด้นี่แหละพี่น้องเลยอาศัยกินน้ำน้ำส่างเท่วนี่แหละ เมื่อก,กี้นี่ก็เจ้าก็มาตักเอาใส่โไทยเพราะว่าทับก็เจ้าไก่โอ้เนี่ยเขามาอุดมสมบูรณ์เย็นเลยปลาใหม่ยังไหลยอยู่แถวเนี้ต้นไม้หญ่ก็หไายเย,ย,ย็นนี่พี่น้องกินกน,นี่เย,ย็น,นยโอ้ยังหลายอยู่น้ำเนี่ยแต่ว่ามันจะมีใบตองเพราะว่ามันอยู่ในห่มใหม่พี่น้องเลยกาเจ้าก็ะซัก ชาแล้วมันก็นใบไม้ล่นลงมาอีกโอ้พันใหญ่ยังบูธในมาอยู่ปันนี่ยแต่เป็นสวยเติบเลยพี่น้องเอย้ยพันใหญ่ยังบ่มาเขายัางถากินเขา่ากับพันใหญ่อยู่เที่ยงหน้าเขาก็เริ่มแดดเนี่ยโอเคอาหารพร้อมเสิร์ฟปลาเนี่ยเมน,นูอาหารเขาปิ้งหนู้ปิ้งบางกินปิ้งพี่น้องเอ้ยมาอนี่ยจำเจียวเขาก็เขาเย็นเขาแต่แรงหวานนี่ นด้ยังเหนียวอยู่บ่ก็พอกินได้เยอะจั่งกินข้าวกินข้าวตากแดดพี่น้องเอ้ยในพ่านเนี่ยของพระาตได้มาให้ในพ่านเพลินปั่นเข่าแล้วก็ไปชมทบในพ่านอ่าบอกว่าตอนนี้เพลินเพลินยังพระธาตได้มาอยู่หรือว่าเพลินนำสัตว์บ่าง่น่ะเอ้ยเอาชิ้ให้ในพ่านบอยพ่านต่อยพ่านในไปนำสมทบ เ้อกับสิบไปน้ำกันสิบไปน้ำน้ำเห็นพี่น้องเห็นถือกเก็บได้ดขึ้นนี่พันหนจายูได้จับหางดึงหางโบอยู่ไล่เลยอ่ะปั่นเข่าน้ำกันเออสัวดะเปิดก่อนโ <laughs> อ้ บ้านเขาก็ติดกันเลยไป้องเลยติดเขาเย็นเต่าบ้านนี่มาได้อุ่นเลยมาได้ถือหัวมาบงลองบังนัวไหวข้าวขาทำยังมนจีนเลยนัวไหว này đây bà, giờ có tiếc có nữa, ừ. nó gì mà, thấy ẩn vàng này. นานม,ลมาลยบ,ง,บง่อบงบงเลยนปะบ่มองไม่เห็ตอนใดบ้างอะไรนกันไดบ่เงีตอนเดียวเลโอ้ยเรีอนหน่อยเดียวนี๋บ่คนมันเดนนห่บางโย้โโขขยบางน,นอนก,กนกันเลยบางน่อยว่าขมกลักเลยเนาะเจบยัไมตอนอะตอนบางงถ้นกัเลย ลงบางหน่อยไปไหายพันอ่ะลงปลาเนี่นนยนะมาคอยนุองไอหวบนตัก,กินประหยัดเบื่อ้อกินตับอ่อืมขเขาป็นเขา กินสามชิ้ก็ามแขลนพาหนานี่ต้งใช้เปนน้ำเห็นตัวนัอนต่อยบรเจาเนาะไดหนัก<อ>นขนาดพา,านานี่สวยนะอ้เนาะยังบ่มายอยู่ยังบ่ิยากกินขาวบ่กินเขาวแล้วเขาจะไปนน้ำเบ่ง trên được tiếp nó. ở trong thoát nó phàn nàn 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 nào im. bữa đã, nàn thế nàn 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 เจ้าเวเ้ายอเาโอเคพี่น้องสันรับคิมนีกัโยช้นหนีก่อนพี่น้องเลยคินหน้าจิป้าพี่น้องไปนำเห็นถึเกเจ็บน้อยไ,ไปพ่นไปยิ่งขึ้น,นบ่ได กินเขาแล้วเขาจะไปนำเลย